ฟินกว่านี้บมีอีกแล้วพี่น้องน้องไม้ไร้กอนะคะไร้หนามในอเมริกาจะพี่น้องจ้าจากน้องพี่มีสีอีสานเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนั้นไม่ได้จ้าหาง่ายคักค่ะพี่น้องนี่จ้งางามๆเลยจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีเอื้อยอายสุขูสุคนเด้จ้าน้องพิมพมีสีอีสานขออนุญาตแนะน,นําโตเนาะจ้กพี่นองคะถือว่าเป็นคลิปแรกแหกมานเนาะจ้กที่น้องพิมพ์นะคะได้เห็ดวิดีโอลงเพจนะคะย่างเป็นทางการค่ะพี่นองคะเห็นเอื้อยอายหลายคนเนาะจ้กเพิินกระไดทายวิดีโอนะคะนําเสนอชีวิตความเป็นอยู่ในตางแดนเนาะค่ะพี่นองลงใน f เ c e b o o k นะจ๊ะน้องพิมมีนะคะกะเป็นคนหนึ่งนะคะที่สนใจในการเฮ็ดคลิปวิดีโอในการน้ำเสนอเรื่องราวนะคะชีวิตความเป็นยูในต่างแดนให้พ่อแม่พี่น้องเข้าได้รับชมค่ะ สำหรับน้องพิมมีสีอีสานเนาะ,ค,ะค่ะกะมีซื้อเหรียญวาน้องพิมมีนอกจากพี่น้องคะ่ะส่วนคําว่าสีอีสานนั่นก็คือมาจากเสียงเบาเสียงจานนะคะพี่นอ้องโมเมนต์เสียงก่อนล่ําดอกเนาะคะ่ะมีคนหนึ่งเพิ่นทักว่าคือจังเสียงมอล่ําจากพี่น้องคะ่ะน้องพิมมีกะเลยได้ตังซื่อว่าพิมมีสีอีสาน U.S.A. ค่ะ น้องพี่มีกะอาศัยอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกานะับพี่น้องคะเขาปีที่เจแล้วเนาะคะ่ะอยู่รัฐเวสต์เวอร์จิเนียจ้ะพี่น้องรัฐเวสต์เวอร์จิเนียนะคะขื้นซือว่าเป็นรัฐแหง่งภูเขาแห่งปลาใหม่นะจ้าดังนั้นแล้วนะคะบรรยากาศรอบๆนะคะทีเอามาให้พี่น้องเข้าเบิงนะคะกะสิเป็นประมาณภูเขาแลวกับปลาหลายจ้ะพี่น้องคะบอกง่ายๆก็คืออยู่ในชน,ในบทอเมริกานั่นเองเนาะคะ่ะ สำหรับชีวิตความเป็นยูเนาะค่ะพี่น้องค่ะความรู้ราบาต้องถามหาเึงเลยเนาะจ้าเมื่อนี้นะคะกสิพาพี่น้องค่ะไปเบิงทงไฮทงหน้าเนาะจ้าอเมริกากับมีไฮมีหน้าคือกันได้จากพี่น้องค่ะน้องพิมมีนะคะกะไดเลียงไก่เรียงงัวเนาะจ้าพีนาา่น้องค่ะหาเห็ดหานอไม่จะเบาใจง่ายๆวานะคะใส่ชีวิตคือจังอีสานบานเฮาเลยล่ละคะ่ะ พอเสือกระตองเสื้อนอกจากพี่น้องค่ะตอนแรกนะคะน้องพิมมีกับคืดว่าอเมริกานะคะคือจังเมืองฟ้าเมืองสวรรค์นอกจากพี่น้องค่ะปรากฏว่านะคะน้องพิมมาหอดมองยูมองเศร้านะคะกับพอบานหรือว่าสามีของน้องพิมเองเนาะค่ะนี่ค่ะสิ่งที่น้องพิมพอเป็นสิ่งแรกจากพี่น้องค่ะนี่คือขอกไกอยู่อเมริกาค่ะน้องพิมมีกับขอบคัวนอกจากกระไดทําการเลี้ยงไกไว้ทะกินไ่ค่ะพี่น้องค่ะบทต้องสื่อไ่ไกยากนอกจาก เก็บสดๆจากฟาร์มค่ะนี่ก็คือลักษณะบานชองทีีอาศัยยูเนาะค่ะพี่น้องค่ะบานกระลังน้อยๆเนาะจ้าน้องพี่มีกับพอบานนะคะกับกำลังสอมเสม้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะมองนี่นะคะก็เป็นห้องถงใหญ่จ้าทุกบานทุกหลังนะคะกะซิมีเต่าพิงไฟค่ะพี่น้องค่ะเพื่อความอบคุ้นในช่วงหนาหนาวหนาหิมะเนาะคะ่ะกำลังอยู่ในช่วงสอมเสม้ค่ะพี่น้อง บ้านหลังนี้เนาะค่ะกมีอยู่ที่สามห้องนอนจ้ะพี่น้องคะสองห้องน้ำและก็ห้องครัวเนาะจ้าเอาไว้เฮ็ดกินกับพี่น้องคะและก็ยังมีอีกห้องนึ่งเนาะจ้ะเป็นห้องใตดินค่ะพี่น้องเอาไว้ถ้าเก็บข่าวเก็บคล้องเนาะจะ้ะเดี๋ยวน้องพี่มีสิภาพี่น้องไปเบิงจ้า สำหรับบ้านหลังนี้นะคะน้องพี่มีกับพ่อบ้านนะคะตั้งใจว่าเสรอมแซมค่ะปรับปรุงนะคะให้ดูดีขึ้นนอกจากพี่น้องค่ะแล้วก็ให้ค้นมาเซาอยู่นอกจากพี่น้องค่ะเป็นรายเดือนหรือว่ารายสัปดาห์กระไดเนาะคะ่ะเนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้นะคะไกลสวนสาธารณะที่ค้นมาออกกําลังกายปั่นจักรยานกันลายจ้า ลูกมะเดือค่ะพี่นอง่ะลูกหมักเดือฝรั่งเนาะค่ะทั้งในกะคือจังหมักเดือบานเฮาจะพี่นองค่าแต่ว่าพ่อเขาสุกแล้วนะคะกะสีนี้รสชาติออกหวานจะพี่นอง่ะกะเป็นผลไม้ที่ปลูกไว้กินนาบานไดเนาะจ้า ชนบทในอเมริกาคพี่นองค่ะเลี้ยวไปทางใดกับโบอึดโบอยากแนวกินเนาะจพะโะว่าสิเป็นสัตว์ปลาต่างๆค่ะพี่นองค่ะกวางหรือว่าไก่ง่วงปลาเนาะจ้ะแต่ว่าอยู่นี่กับนี่กฎหมายคุ้มคร้องค่พี่นองคะต้องถึงฤดูการล่าซัตว์ท่านั้นเนาะค่ะจังศิลาใดนี่คือไก้ง่วงจะพี่น้องคะโตบ้ากใหญ่นะคะหลายคักจ้า สำหรับวิดีโอนี้นะคะน้องพิมมีศิลาไวซัมนีสะกอนเนาะค่ะเอื้อยอายหลายท่านนะคะ,าานนะ,คะสามารถรับชมคลิปย้อนหลังไดเด้อจาในช่อง YouTube ซื้อพิมมีสีอีสาน USA กับพี่น้องคะ่ะช่องนั้นนะคะกะนำเสนอชีวิตความเป็นยูนะคะให้พี่น้องได้เห็นย่างชัดเจนกันเลยละคะ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องพิมมีน้ำในเด้อคะ่ะเอาไว้พอกันวิดีโอหนาคะ่ะสวัสดีคะ่ะ